สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้คือเสียงคอยแท้
ค่อยบ่
เสียงก็จริงอยู่ในถ้ำ
บ่ล่ะเสียงปกตินี่ล่ะเฮ้อ
เห็นว่ามันก็อยู่ไกลมันก็อยู่ไกลแท้
เอา คุยกันปกติดินี่หนูก็นั่งไอ้ท่าเก่าดินี่ที่คุยสัมภาษณ์กันคู่มื้อนี่
บ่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 
เอา เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้โทรศัพท์สิไปซื้อใหม่ซะบ่
โอ้แสดงว่ามันอยู่ไกลกันที่หลายร้อยโลเนาะ
<laughs> ก็สิไกลโยดละติอุดรกับอุบลเนาะเฮ้อ
ไกลกันเนาะมันก็เลยเสียงบ่แห้งเนาะ
ค่ะ
โอ้แม่นกันบ่จัก ตามแรงน่วมถ่วน่วมทุน่วมทงโน่มท่วม
<laughs> แรงโน้มถ่วง
เอน่วมถ่วงน่วมถ่วง กลับไปกลับมาอย่างนี้ เอ้ย ว่าว่ามันหัวจักหน่อยเนี่ยมันจัง บ่ได้หัวหลายอยู่อึมครึมหลายก็บ่ดีขี่รถมาจากในเมืองก็ฮ้อนฮ้อนหลายมื้อนี้
โอ้ทางผุนฮ้อนคักติ
แม่นฮ้อน สมชื่อหน้าฮ้อนนั่นล่ะ
เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มที่แล้วบ่นี่พ่อ
ไว้บัวแล้วเมษาล่ะเนาะมีนาเมษาแล้วมันก็นี่เมษานี่มันสิ จนจักฮ้อนบ่ฮ้อนแล้วจนสิได้รดน้ำกันพุ่นเนี่ย
อืมปีนี้สิเป็นจั่งใดน้อเป็นตาอยู่ได้บ่น้อเมษานี่น้อ
ก็อยู่ได้คือเก่านั่นล่ะ
ต้องปรับตัวแม่นบ่ปรับตัวให้ได้
โอ้ ร่างกายร่างกายเฮามันปรับตัวของมันอยู่แล้วเฮาบ่ต้องปรับดอก
ค่ะ
มันแดดมันแดดเฮาก็จะไปอยู่มันติ
เอ้าก็แม่นล่ะเนาะ
<laughs>
<laughs>
หาอยู่แต่ว่านุ่มห่มติ
ค่ะ
เออต้นไม้ต้นไรก็ซอยเหลือได้อยู่ดอก เห็นว่ามันแดดสิไปนั่งตากแดดมันตายจนพี่น้อง
ค่ะพ่อ
<laughs> พออีกถือแง่เขาวะ
มาแล้วดิดวงเฮานั่นน่ะสามโตแตกดิมือล่าสุดหั่น
ฮะ มาอยู่บ่
เอาเลขมันออกไอ้ สองแปดเก้านี่เฮาเลขสามตัวเฮามีเก้าสองแปดนี่ดิแตกสามตัวพุ่นตัวนี้
แม่นสมบูรณ์นี่
ถูกแล้วเนาะเลขจับคู่ก็ถูกสองเจ็ดเจ็ดสองนี่น่ะ
โอ้ คือคือดวงดีแต่ว่า
เอ้ยเกียบมันเป็นสองแปดตัวเน้น มันอยู่ก่อนซื่อสองแปดหั่นน่ะ
เออธรรมดาล่ะขอให้มันมา ขอให้มันมาก็โอเคแล้วมันจะอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้เหมือนเดิม
มื้อนี้อีกเด้อแตกสามตัวอีกเด้อมื้อนี้นะ
ก็ว่าจังซั่นล่ะ
นี่
ในใจอยากได้สามเนี่ย
<laughs> สองมันน้อยโพดเอาสามโลดเนาะ
เนี่ย สองหน่อยโพด เอาสามไปเลย
ค่ะ
อืม เต็มที่ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ชอบอย่างโซ่
ค่ะพ่อ
อืมอย่างนั้นแหละ เราเสนอก็ต้องมีผู้สนองนั่นแหละ
ค่ะ
มันถึงจะอยู่กันได้
ถูกต้องค่ะ
นั่นแหละ เสนอไปบ่มีคนสนองกับเมื่อยที่กันได้ผู้ให้ก็ได้
แม่นเนาะพ่อเนาะ
อืมเว้ยเมื่อยไม่ไหวเนี่ย มันมีคนให้กำลังใจมีคนสนอง แล้วก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็ มีพลัง
ค่ะ
พลังบวกไม่ใช่พลังลบ
อืม <laughs>
บอกไปบอกไปเรื่อยๆ
แหมคันเปิดโอกาสให้เว้านี่เว้าได้เบิดมื้อนั่นแหล้ว
ไว้บ่ว่าเนี่ย
เชื่อมันเรื่องนั้นใส่เรื่องนี้เรื่องนี้ไปเรื่องนั้นไปแล้ว
ไหวหยุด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 ผู้เดียวเดี๋ยวหยุดเลยผู้เดียว นี่ก็บอกเนี่ยผู้เดียว มันจะมีอยู่อ่า เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะอยู่แถวบ้านนี่แหละอยู่แถวบ้านเนี่ย
เป็นหยังล่ะพ่อ
เวลาโทรศัพท์หาหรือว่าโทรศัพท์หาเฮาหรือว่าเฮาโทรหานี่
ค่ะ
เพิ่นสิบ่เปิดโอกาสให้เฮาเว้าเลยเด้
อืมยังมีคนเว้าเก่งกว่าพ่ออีกบ่นี่
บ่แม่นหมายความว่าบ่ให้เฮาเว้านำบ่ให้เฮาเข้าใจนะเขาจะว่า
โอ้
เออเพิ่นก็สิเว้าไปบ่หยุดให้เฮาว่าเออจังซั่นจังซี่หยุดจักพักนึงให้เฮาเว้าให้เฮาตอบโต้ยังยังไข่อยู่จะบ่
บ่เปิดโอกาสเลยติ
แต่บ่เปิดโอกาสเลยเว้าผู้เดียวเว้าไปเรื่อยๆกับข้าเว้าไปเว้าไปจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นจากเรื่องก็เลยว่าหยุดซะก่อนหยุดหยุดหยุดจะเนาะ
<laughs> ได้เบรกไว้ติ
เออโอ้ยก็เลยว่า อันนี้โทรหาเทื่อหน้าบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อก็เลยว่าหยุดให้เว้านำแน่ก็เลยว่า
อืม
อืมแต่นั้นมากก็ไข้ขึ้นดอกว่า
ค่ะ <laughs>
โอ้ย บ่ให้โอกาสมือเลยเว้ยโอ้เตตายตายวะ บอกอยู่ผู้เดียวแต่โดยสรุปแล้วบ่เข้าใจกันนะ
ค่ะ
แต่เขาว่ายัง โอ้ยหาเมื่อยกันเลยวะ นี่แหละคนยังว่ามันเป็นตาหัว เจอคนเป็นตาหัวกับเป็นตาหัวนะ
ค่ะพ่อ
เออการคุยการเสวนามันก็เว้าไปแน่ก็หยุดไปผู้อื่นให้ไปใจให้ผู้ต่อสู้เว้านำแน่
แม่นจ้า
อันนี้บ่ให้โอกาสเลยตายตายตาย บาดบาดว่าบาดเว้าแล้วเอ้า มันบอกอีหยังแน่นี่
จักเรื่องหยังเป็นเรื่องหยังแหน่ติ
จับชนชนชนปลายบ่ได้โอ้ยตายตายกันแล้วขนาดนี้มันจะตายแล้ววะ ไปยืนคุยกันยืนข้างเช่นกัน เอ้าแต่ผู้เดียวจนได้หยุดไว้
ค่ะ
หัว คนแบบไหน นี่วะ คนนี่สิหาหาเอามี เอาเข้าเรื่อง
ค่ะพ่อ
วันนี้ เราคาดว่า เลขเด่นเลขวิ่งก็คือเลขเจ็ดกับเลขแปด
เด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับแปดค่ะ
เนี่ยมาชัวร์หนึ่งตัวแน่นอน
นั่น
มาชัวร์หนึ่งตัวแน่นอน
ค่ะพ่อ
จับคู่
ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม
เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม
แปดห้าแปดสี่แปดสาม
แปดห้า แปดสี่ แปดสามค่ะ
และก็ไปที่สามตัว
ค่ะพ่อ
สามตัวก็มีห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามค่ะ
อืมงามอยู่เด้เลขมันนี่
คืออีกแล้วที่มือนี่ก็ได้
รวยเกลือเนาะ
อืมมันสิแตกสามตัวอีกซะบ่มื้อแลง
เอ๊ะเดี๋ยวจะโศกดอก
ค่ะ
ถ้าโศกมามาแน่นอน
ค่ะพ่อ
เออเรียงคิวกันมาเลย
นั่น
เอ๊ะ
<laughs>
ตัว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่น
ค่ะพ่อ
อืม มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาให้เดือดร้อนให้ทุกข์ใจ
ค่ะ
อืมสวัสดิ์เสวยกินกันมากอะอารมณ์ดี บ่มีหยัง ขัดข้อง
ค่ะ
ถ้ามันราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ราบรื่น
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ แต่ว่า ใครจะรับได้แค่นั้นเอง
อืม
ใครจะมีโชคร่วมกับคนให้โชค
แม่นอยู่ดอกพ่อ
อืมนี่แหละจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามีโชคร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติกากบัตรร่วมขันเขาว่า
ค่ะ
อืมนั่นแหละ เคยสร้างบุญกันมา พอได้มาพบมาเจอกัน
ค่ะ
แต่บ่แต่พ่ออยู่คืออย่างหนึ่ง
อิหยังล่ะพ่อ
บ่ใหญ่เขานำมาถามนี่นะ
<laughs> บ่อยากเจอปานใดติ
เออ ว่าเป็นหนี้แต่ศาสตร์ก่อนมันศาสตร์นี่เขามานำเอานี่โอ้ยเบื่อหลาย
โอ๊ ยบ่เอาแล้วบ่อยากได้คือกันล่ะทางนี้
เออ เออเบื่อหลายบ่อยากได้ยินนะครับว่ามันนำถามนี่แต่ศาสตร์ก่อนพุ่นนะ
ค่ะ
อันนั้นแล้วตะกี้เจ้าไปตัวเขา
อา
เออบานี้เจ้าว่าเขาเขาก็มาเอาของเจ้าคืนอ้าวเป็นเรื่อง
อ๋อ
มันคือจำได้ดีแท้ก็เลยว่า
ผ่านมาศาสตร์หนึ่งแล้วยังมาตามมาอยู่ตี
เออ
<laughs>
นี่แหละคือปรารถนาเว้น
ค่ะ
ห้ามห้ามข้ามภพข้ามชาติมาถามนี่กันนะ
ค่ะ
แต่ ทีนี้ก็ไปที่ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
ตัวกันวันนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่อง ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ
นี่แหละเลขติดเก้า
ค่ะ
อืมถ้ามันเหลือเก้ามันก็คงจะมานี่แหละตามคู่นี่แหละ
อืม
ตรงเมื่อกี้มันออกแปดเก้ามันบอ
แมนค่ะ
ถ้าแปดเก้าถ้าเก้าเหลือไม่เว้นตามคู่นี่
หาเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่มีตัวใดอีกอยู่นี่
การนี่ละนี่ห้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ละเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้านี่ละนี่
โอ้ โอ้สิบ่หนีนี่ล่ะติ
วันนี้ดอก ห้าเก้ายืนนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเจ็ดยืนมันก็จะเป็นนี่แหละเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม
ค่ะ
ถ้าแปดยืนก็แปดห้าแปดสี่แปดสามมาชัวร์
นั่น โอ้ยมื้อนี้คือมาชั่วหลายรอบเถอะเนาะบัดนี้ แม่นสิมาอีหลีบ่น้อ
ระวังเลขแปดเจ็ดดีๆเด้อคำเรียนกันเชิง
แม่นอยู่หนูก็วางซะละพ่อคือบ่จับซะน่ะ
บ่จับบอกให้ฟังเอา
ค่ะค่ะ
เลขควรระวังคือเลขแปดเจ็ด
ค่ะพ่อ
นั่นสินะ แปดเจ็ดนี่มันเป็นตะแม่งตะแม่งอยู่นะนี่นะ
อืม
กลัวมันจะจับคู่กันมาไง
ค่ะ
นานเป็นสัน โอ้ยตัวนี้แหละพวกไปใช้ดอกเลขพ่อไปว่าล่ะ
แม่นจ้าอยู่ในนี่ละถูกแล้วนี่
ล้อมล้อมคอกันไว้แล้ว
อืม
อืม นี่แหละถ้าสมมติว่าชอบส่วนตัว เอาไปเม็ดเดียวคือห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
แมน
อื
ชอบส่วนตัว
มค่ะ
ใครชอบเล่นเม็ดเดียวเล่นไปเลย
ค่ะพ่อ
อืม ว่าที่ดีหูหักแท้เขาอะ
<laughs> เอาเว้าสู่ฟังซื่อ
เอ๊ะก็เอาไปสันดาคือเราชอบ
ๆค่ะ
มันต้องมีตัวชอบ ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละที่จะไปคุยสาวนี่นะคันว่ามากไพ่จะคุยหัวมันเนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
อืม ยามากนี่ย่างนี้เราเลย
แม่นแล้ว
ถึงเขาบ่มากเนาะ
ค่ะ
นะนอกเรื่องอะไรบาท ทีนี้ก็ เลขทางเลือกน้อย
ค่ะพ่อ
มีสี่ศูนย์หนึ่ง
ได้จักคู่มื้อนี่
ทีเดียวคู่เดียวนี่ละ
สี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
เออเลขรถเลขทางเลือก
ค่ะ
อืมบ่ต้องบ่ต้องจับมันสลับกันดอกกับซื้อตามนี่โลด
สี่ศูนย์หนึ่งนี่รถบ่
เออสี่อยากซื้อสี่ศูนย์ก็ซื้ออยากซื้อศูนย์หนึ่งก็ซื้อจังซี่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
มันคือเลขสี่กับเลขหนึ่งนี่มันคือบ่เคยเปลี่ยนหากันจักเทื่อนะเลขทางเลือก
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นสูตรตรงจังซี่นะกันว่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็รถพามาวันนี้สวยงามจริงๆ
นั่น
เห็นเมื่อเช้านี่จนตกใจ
บุ้ยคือสิเฮ็ดให้ตกใจแท้เนาะบาดนี้ <laughs>
ไม่ใช่ดราม่าเลยที่ดาซาง
เออ <laughs>
ดราม่ามันตัวหน่อยดาซางไปเลย
ค่ะค่ะ โอ้ด่าสร้างตี
เออแปดสี่ห้า
โอ้ความหมายน่ะ
เออ
แปดสี่ห้า
อันนี้มันเป็นตัวกลับของตัวนี้เห็นไหม
อืมกับว่าอยู่ขึ้นเน้นหาแปดสี่ตัวที่แรกสันดอก
เออ
มันมีที่มาที่ไป
มันมาชนกันพอดีเห็นไหมนี่
ค่ะ
ชนกันแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งนะ
อืม
อืมแปดสี่ห้า อันนี้ห้าแปดสี่มาแต่น
โอ้
ขันมาคู่ขันมาคู่นี่ได้ตรงแน่นอนนี่ดิ
ย อืมสิสลับไว้เบิดบ่
เอามันนี่เด้เจ้าล่ะห้าแปดสี่ตัวนี้ก็แปดสี่ห้าเอา
ค่ะ อืม
เห็นอยู่บอกว่าหันเลขเลขตัวประกบเฮาเลขแปดเก้าเก้าแปดมันจับคู่กันมาเห็นบ่
ค่ะค่ะ
อืม ปกตินั่นอ่าว่าหันเลขเข้า จับคู่กันมาแปดกับเก้าเห็นบ่
ค่ะ
อืมมันมีหยังมีมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเห็นบ่
แมนจ้างวดเมื่อกี้น่ะ
อ่าเลขตัวประกบเฮาน่ะเห็นบ่แปดกับเก้ามันเสือกจับคอกันมาบ่เห็นบ่
อืมมื้อนี้มีสามมีสี่มีห้า
แม่น
อืมอาจสิเป็นห้าสี่ก็ได้สี่ห้าก็ได้จั่งซี้เนาะความหมายน่ะอืม
แม่นนั่นน่ะที่ความหมายแล้วก็มันก็มาตรงกันกับเลขจับคู่แล้วด้วยเทวดาเอามาให้นี่
เออเทวดาคือออกมาให้เป๊ะแท้เทวดานี่
โว้ยจังว่าหักละเนาะว่าติงนิ่งติงติงนิ่งติงนะ
ห่วยถ้ามื้อนี้แตกสามโตอีกนี่บ่ธรรมดาเดะดวงพ่อสิพุ่งอย่างรุนแรงเลยตอนนี้
บ่ทันได้แต่บ่ดีไปดอกบ่ทันได้รางวัลที่หนึ่ง
เอ้ยถือสามตัวตรงคุ้มคุ้มงวดคุ้มงวดก็เอาละเว้ยหลายกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ดอก
โอ้ยเฮาบ่ได้เป็นคนที่บ่ดุดันปานนั้น
ค่ะ
อืม เราอ่าเราเล่นเพื่อ สนุก
ค่ะ
เออเล่นเพื่อได้ลุ้นไม่ได้เล่นเพื่อว่าว่าหวังร่ำหวังรวย
ค่ะ อืม
นั่นแหละถ้าหวังร่ำหวังรวยนี่มันก็หวังมันหวังได้แต่ถ้าสมมติว่าวาสนาบุญเราไม่ถึง
ค่ะ
ถ้าเราเล่นเยอะถ้าบุญเราไม่ถึงเงินมันก็ไม่ออกก็ไม่ถูก
โอ้แมนอยู่ดอกพ่อแมนอยู่
อืมถ้าสมมติว่าดวงเรามีแค่นี้อ่าสมมติว่าเราเราเล่นเอาเราเสี่ยงไปร้อยหนึ่งเอา
ค่ะ
ซื้อร้อยหนึ่งจะไม่มันก็บ่ถือบ่เคยถือมันจะสุยกับเสียดนี่นะ
ค่ะ
อ่าลดลงมาแล้วห้าสิบก็ถือบาทเอา
อืมดวงสิถือแค่ห้าสิบติ
เออหนังหนาห้าสิบเขาอะ
<laughs>
จังซั่นนี่มันเอาแน่นอนบ่ได้เด้จังว่าอันพวกนี้มันอยู่กับดวงกับวาสนาอีหลีนะ
ค่ะ
อยู่กับโชค บ่มันแต่ว่าบ่มันประมาทต่อเรื่องโชคเรื่องลาภมันนี่มันแม่นอีหลีเด้
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ บาสมมุติว่าคันเฮาถอยลงมาห้าสิบบ่ถือถอยลงมาเศร้าก็บ่ถือสินะ
อืมแมนอยู่แมนอยู่
เออ เป็นบ่แทนที่เอางานเลขกันลาวเนาะเลขสี่คู่นึงเนาะ
ค่ะ
อืมถ้าสมมุติว่าห้าสิบคูณห้าสิบมันก็เป็นเงินบ่หลายบาทสี่คู่ก็แปดต่อสี่ร้อยบ่ล่ะ
ค่ะ แมนจ้า
เป็นหยังคือไปซื้อเศร้ามันก็ได้ซื้อเศร้า
<laughs> ดวงฮอดส่ำนั่นเนาะ
เออจังว่าซั่นเนี่ย จังว่าก็เพราะว่าคันบ่ถือคันคนเฮานี่ถ้าคนดวงเศรษฐีมีจริงถ้าโชคลาภมาจริง มีทางเดียวที่จะรวยได้คือสิบสองล้าน
ค่ะ
หกล้าน
ปึ๊บปั๊บโหลดตีมือเดียวก็รวยโลดแล้ว
ว้าย อ่าบ่ได้ ตั้งตลัดยากมันสิโลนทำหัวโลด
ค่ะ
อืม เห็นบ่แต่กี้คนที่เมืองอุบลเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งสองใบเนาะ
ค่ะ
คน พวกย้อมผ้าเนี่ยนะย้อมผ้าขายนะ
อืม
ย้อมผ้าสีไอ้สีง่าสีดำสีหยังนะพวกย้อมผ้าว่าไงจ๊ะ
ค่ะ
<coughs> สมัยนี้เขามีคนย้อมผ้าเนาะ ก็ย้อมผ้าบานี้ อ่าเขียนใส่ขางเฮือนไว้เขียนไปเขียนเป็นเฮือนใหม่เนาะ
ค่ะพ่อ
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็เอาไก่ถงเอาใส่กระเป๋าเสื้อไว้ พูดซิบไว้อย่างดีสมัยแต่ก่อนเสือหมอห้อมเขามีมีซิบโหดเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม บานี่เอาใส่ถุงของไว้ ชื่อตอนเช้าตอนแรกเลขออก บาทนี่บาทเล่ออกมาเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเขียนใส่ข้างเฮือนไว้
ค่ะค่ะ
บาทนี่แก้เสือออกย้อนเสือไปเข่ากองไฟไฟใหม่บ่ได้เงินจ่อย
โอ้ยเนาะเฮือ
นี่แหละคือดวงเขาจึง
ถืกแล้วยังบ่ได้อยู่ติ
เออตื่นเต้นแห้งนะดีใจเขาจะบอก
ค่ะค่ะ
แก้เสือออกปุ๊บย้อนไปก็บ่ทุกข์เพิ่นว่า
<laughs>
เออกูบ่ทุกข์ครับเพิ่นว่า แต่เนี่ยเลี้ยวไปไฟใหม่เสือลูกบึ้มเอา
หาย โอ้ยเนาะหายวับไปกับตาเนาะ
อ่ามันสิไปได้สมัยก่อนมันบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายเรือไปเด้อ
ค่ะค่ะ
โทรศัพท์ก็ยังบ่มีใส่เนาะ
ค่ะพ่อ
อืมโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปบ่ได้ได้มือกดมา
ค่ะ
บดนั่นแหละว่าจังคิดแล้วมันโอ้มันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาอี
อืม
แต่เขาเอิ้นว่าทุกขลาภ
ค่ะพ่อ
เงินมาแล้วสิบสองล้านหายไปกับตาคือมัน
จ้า
เออลองเบิ่ง
<laughs>
แต่ถูกคือเก่า เคยอยู่จังไดก็อยู่จังซั่นคือเก่าเคยยอมผ่าก็ยอมผ่าคือเก่า
ก็ได้ยอมไปต่ออีกแล้ว
เออแทนที่ว่าสิได้เศร้ายอมบ่แม่นบ่ได้เศร้าเด้
ค่ะ
ท่านเกิดมาแบบนั้นเราสั่งให้ท่านมาย้อมผ้าท่านก็ต้องย้อมผ้าต่อไป
อืม
เราไม่ได้สั่งให้ท่านมานั่งอยู่นอนกินอ้าวบาดไปห้าน้อยซะ
ฮานอยค่ะพ่อ
เออว่ามาโดนแล้วสงสัยจะไปอยู่ไทยเป็นส่วนมาก
<laughs>
วันนี้เด่นยิ่งรูดสองกับหก
ฮานอยวิ่งรูดสองกับหกค่ะ
เออสองก็มีสองสี่สองแปดสองศูนย์
สองสี่สองแปดสองศูนย์
หกสี่หกแปดหกศูนย์
หกสี่หกแปดหกศูนย์
อืมนี่ตัวกันก็มีสี่แปดศูนย์
กันสี่แปดศูนย์ค่ะ
นั่นนะนี่ตัวกันกับจำมุนเอาแล้วจะไปที่มัก
ค่ะพ่อ
อืมคันที่เล่นโซ่ได้ตัวกันก็เล่นแต่บ่หลายคู่ดอกเล่นเบิดกับโบกะขันออกกับบ่เสียหาย
ค่ะ
บ่ขาดทุนอย่างนี้แหละว่าหันเห็นบอกมันยังออกตรวจก็เลยตาม
ค่ะ
มันมาอยู่ของมันบ่มาบ่มาหลายคู่กับมามือละคู่ละใดนี่มึงโอเค
ค่ะพ่อ
นั่นแหละก็ถือว่ามาอ่าห้าหน่อยมันบ่หนีหรอก
ค่ะ
ออกประจำออกอยู่เรื่อย เอาแน่นอนบ่ได้ก็มันฮานอย ฮอดยามมันก็มาจังบ่มากอะ ว่าหันมันขึ้นก็มา วี ไอ พี เปิ๊บเลย
นั่น
<laughs> มือก่อนนั่นก็มา วี ไอ พี หกสี่นั่นเปิ๊บโหลดล่างกับว่า
โอ้ยช่วงนี้ฮานอยนี่ของพ่อนี่เดินดีเนาะช่วงนี้เนาะ
จังว่ามันสูตรนี่มันไข่อยู่เด้
ค่ะค่ะ
สูตรนี่มันคุ้มได้หลายมือนะ
อืม
มวนว่าเฮ็ดมือเดียวแล้วก็ ก็สิออกมือเดียวแล้วก็เสียแล้วมันก็ออกมาตลอดมันนะ
ค่ะ
แต่มันก็บ่หลายบ่หลายคู่ บัดย่ำมาหลายคู่มันก็สองสามคู่มันก็เคยมาอยู่นะ
ค่ะพ่อ
อืม อันละข้าน หนึ่งข้านสอง อ่ะมันบ่ออกมันวะ พวกเราคนเขารัดรัดอยู่ข้านลางโหลด วี ไอ พีจริงๆต้องว่าให้ได้มันจ้ะ
อืม โอ้
ส่วนมากมันจะมาล่างเลขพวกนี้จะมาล่าง
ค่ะ ใครอยู่ดอกสัน
แต่เมื่อคืนนี่แปด แต่เมื่อคืนนี่แปดสี่มาบน
โอ้
สี่แปดสี่โอ้งาม
อืม
เอ๊ะพ่อได้ ออมอยู่ดอกพ่อได้อ๋ออยู่ดอก
แมนค่ะพ่อ
ผู้ใดตามก็ได้ นอกจากผู้ที่บ่ตามก็บ่ได้
ค่ะ
อืม พ่อได้แห่พ่อได้ยังอยู่ โอ้รู้ว่าปานใดก็ได้ และจอบเอา จอบเบิ้ง สังเกตเบิ้งดีๆว่าเลขเลขมันเคยออกอยู่บ่องไหนตำแหน่งไหนมันก็บ่หนีตำแหน่งเก่าดอก
ค่ะพ่อ
อืมมันก็สิยืนอยู่ออกแบบอยู่แถวนั้นน่ะบ่ไปไสดอก ตัวนี้มันเอาแน่นอนบ่ได้ดอกแต่แต่มันสิมาหรือบ่มาหรือมันมีดวงดีหรือบ่ดี ถ้าดวงดีผู้ใดดวงดีก็เฮ็ดจังได้ก็ได้เงินคือเก่า
ค่ะ
จังซั่นเนี่ย อาจสิได้บินมาคือนกเก่า คำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าก็แม่นอีหลีตัวนั้น
นั่น <laughs>
อ้าวขอลาลงหานก่อนโดนแล้ว
ค่ะพ่อ
เว้าหลายยายห่าง มันบ่ดีปานใดยายสิไปเอานมให้หลานกินอยู่นั่นจมอยู่นั่น
อืม
<laughs> มันมันนานเว้าไงมันเว้าด้วยมันนานเว้าหลานแห้งไห้อยากนม
<laughs>
สมัยผู้เฒ่าหลานนะธรรมดา
ค่ะ
สู่ไปสู่ชีวิตไปเกิดเป็นคนมา
แมนค่ะพ่อ
สู่อย่างเดียวอย่าถอย หมดแรงวันไหนนั่นแหละค่อยถอย
ค่ะ
นั่นแหละอายุดีมีแห้ง ร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนโศกโศกมันมาลำลำเรื่อยๆเด้อเมื่อแรงนี่ เสียงจะได้ก็ให้นั่นเพราะว่าเล่าน้อยๆต่อยปังปังสุขุสุขคนสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ